เนี่ยกูก็ไม่รู้ว่าพวกมึงนี่ เมื่อไหร่จะหายโง่กันสักทีนะ ไอเรื่องที่บอกว่า เขาเรียกคนงานกลับเนี่ยเพื่อที่จะมาเป็นทหารเนี่ย กูเห็นไอ คนคนหนึ่งที่มันเอามาเล่านะ มันเอามาเล่าแล้วมันเปรียบเทียบกัน กูนั่งดูแล้วโอ้โหเนี่ยพวกมึงนี่จินตนาการไปถึงไหนกันวะฮะ มันบอกว่า จะเอาคนงานแล้วก็ไปติดอาวุธไปเป็นทหารแล้วก็ไปหลบกับไทย ยังไงก็สู้ไทยไม่ได้เพราะว่าทหารไทยนี่ก็ฝึกมาดีกับ คนที่ไม่มีประสบการณ์เลยนะเข้าไปแล้วก็เป็นทหารเลย ยังไงก็สู้ไม่ได้ เนี่ยมันจินตนาการ ฮะ มันถึงขนาดนั้น กูจะต้องบอกพวกมึงกี่รอบวะ ฮะ บ้านกูไม่ได้ขาดแคลนทหารถึงขนาด จะเอาคนงานแล้วก็ ขู่ที่จะยึดนู่นยึดนี่ของ คนงานฝั่งนู้นนะเพื่อที่จะมาเป็นทหารไอ้ควาย คนอยู่ในประเทศนี่อยากเป็นทหารยังไม่ได้เป็นเลยควายฮะ หายโง่กันสักทีเถอะนะ มึงเอาข่าวมั่วอะไรมาจากไหนอีกฮะ และเสือกบอกว่ารู้ดีกว่ากูอีก กูเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในประเทศเนี้ย นะประชาชนบ้านกูเนี่ยเขารู้กันหมดนะว่ามันเป็นยังไง มึงก็หลายวันเลยโอ้โห หาว่ากูนี่หลอกประชาชนตัวเองนะ ประชาชนของกูเนี่ยเขาอยู่ในประเทศเนี่ยเขารู้ว่าอะไรที่กูพูดมันเป็นเรื่องจริงอะไรที่มันไม่จริงเพราะเขาอยู่ในประเทศฮะ แต่พวกมึงอะไรที่ควายแล้วก็อ้างตัวแบบตัวเองว่าฉลาด เอ้ยกู ไม่รู้จะสรรหาคำอะไรกับพวกมึงนะ ไอ้ที่เขาเรียกกลับแต่กูก็บอกแล้วบอกอีกว่า ไม่ใช่แค่รัฐบาลนะที่เขาอยากให้กลับ นะ ตำแหน่งงานที่บ้านมันก็มีวางเยอะ อีกอย่างก็คือประชาชนในอย่างพวกกูเนี่ยประชาชนทุกคนเนี่ย เขาทนเห็นไม่ได้ไงเห็นภาพเห็นคลิปวิดีโอ พวกมึงไปตามล่าเขาไปไล่ล่าเขา ดูถูกดูแคลน เหมือนเขาไม่ใช่มนุษย์ เนี่ยพวกกูก็เจ็บใจนะ คนงานบ้านกูก็รู้สึกว่าเจ็บใจนะ อยากให้กลับ ถ้าอยู่แล้วคือพวกมึงไม่ให้เกียรติเขานะดูถูกดูแคลนเขาคือไม่ต้องอยู่นะมาอยู่บ้านเรา แต่ถ้าใครอยู่แล้วมันสบายดีก็อยู่ไปนะ ตัวใครตัวมันนะ และไอ้เรื่องแบบโอ้โหพอข้ามมานี่คือ เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็จัดเข้าค่ายเลย มึงโคตรมั่ววะ ที่หน้าด่านนะ ก่อนที่มีการยิงกันนะ ก็มีแต่กรมแรงงานนะกับโรงงานกับบริษัทนู่นนี่นั่นนะที่เขาไปตั้งเต็นท์ไปรับสมัครกันนะอย่าไปทำงานที่ไหน จังหวัดอะไรนะ ก็มีอย่างเงี้ย แล้วก็มึงเอาไปโอ้โห ไม่เชี่ยต้องให้กูพูดอีกกี่ครั้งฮะ ไอ้สัตว์เอ้ย โง่วะ ปักปึก จัดเง่า ฝากด้วยนะหายโง่กันสักทีเถอะ